ค่ะ แบงก์รัฐนะคะมีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ พร้อมกับระบุว่าให้มีผลตั้งแต่เดือนเนี่ยแหละค่ะ มกราคมเนี่ยค่ะเป็นต้นไปค่ะ ซึ่งแบงก์รัฐนะคะได้มีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภทเลยค่ะ แล้วก็พร้อมเตรียมมาตรการช่วยเหลือกลุ่มลูกค้าเปราะบางนะคะ ดิฉันกับคุณก้องนะคะเราถือว่าเป็น <laughs> กลุ่มกลุ่มเปราะบาง
ครับผมเปราะบางมาก ครับ
โดนนิดเดียวเราจะปลิวแล้วนะคะ ซึ่งทางนี้นะคะบางทีรายได้เนี่ยยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะ ขณะที่ทางธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ คาดว่าดอกเบี้ยเงินกู้จะขยับไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้ด้วยค่ะ
ครับโดยผู้แทนสมาคมสถาบันการเงินของรัฐนะครับหรือแบงก์รัฐฮะเปิดเผยนะครับว่าจากสถานการณ์อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในตลาดและการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากไปแล้วก่อนหน้านี้ครับทำให้สถาบันการเงินของรัฐมีความจำเป็นต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ฮะโดยที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.นะครับได้มีมติเป็นเอกฉันท์นะฮะในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับจาก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับเพื่อให้สอดคล้องกับแนวโน้มการฟื้นตัวของภาวะเศรษฐกิจและเงินเฟ้อซึ่งจะมีผลทันทีถือเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายครั้งที่สี่ติดต่อกันครับนับตั้งแต่การปรับขึ้นครั้งแรกในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ครั้งที่สี่ติดต่อกันขีดเส้นใต้นะคะ
ครับ
อย่างไรก็ตามค่ะ แบงก์รัฐนะคะ ยืนยันว่ายังคงตระหนักถึงการกระทบต่อลูกค้า แล้วก็ยังคงให้ความสำคัญในการกลุ่มลูกค้าดูแลกลุ่มลูกค้าเปราะบางนะคะ ที่รายได้ยังไม่กลับเข้าสู่ภาวะปกติ จึงวางมาตรการช่วยเหลือ รวมทั้งการลดภาระทางการเงิน การปรับปรุงโครงสร้างหนี้เดิมค่ะ โดยจะคำนึงถึงศักยภาพและก็โอกาสในการปรับตัวของลูกค้าในอนาคตด้วย และก็มีการเสริมสภาพคล่องในการปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆอย่างไรก็ดีนะคะ สถาบันการเงินของรัฐก็จะติดตามดูความคืบหน้าและก็ประสิทธิผลของมาตรการต่างๆอย่างใกล้ชิดว่าที่ทำไปเนี่ยมันได้ผลหรือเปล่า พร้อมกับพิจารณาดำเนินการนะคะเพิ่มเติมหากมีความจำเป็นในระยะต่อไป เช่นเดียวกันค่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ หรือว่าธอส.ที่ขยับขึ้นดอกเบี้ยเงินกู้ทุกประเภท ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มีผลก็ ยี่สิบหก มกราคม วันไหนคะ ก็วันนี้แหละค่ะค่ะ
ก็วันนี้นะครับ
แม้ก่อนหน้านี้นะคะ จะพยายามตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ตามนโยบายมาโดยตลอดก็ตามค่ะ
ครับขณะที่แบงก์รัฐอีกแบงก์หนึ่งครับอย่างแบงก์เขาเรียกว่าธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank นะครับ
ค่ะ
ล่าสุดครับคุณรักวรกิจโภคาธรครับกรรมการผู้จัดการของ Exim Bank เนี่ยเปิดเผยนะครับว่าธนาคารได้ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย Prime Rate นะครับอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจาก ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็น หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับแต่ยังคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้ารายย่อยชั้นดีที่ต่ำที่สุดในระบบอยู่นะครับ
ค่ะ
โดยจะมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปครับ
ค่ะ
ด้านธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสถานเขาเรียกว่าหน่วยหน่วยวิจัยของไทยพาณิชย์นะครับคือ เอส
ค่ะ
ซี บี อี ไอ ซี เนี่ยมีการคาดการณ์นะครับว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินครับจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องอีกสองครั้งครับ
อืม อีกสองครั้งเหรอคะคุณก้องอื้อฮือ
อ่าครับสู่ระดับดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ในปีนี้ฮะเพื่อให้นโยบายการเงินค่อยๆกลับสู่ระดับที่เหมาะสมต่อการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในระยะยาวครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับยังคาดว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เนี่ยจะขยายตัวได้ประมาณ
อืม
สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากแรงส่งสำคัญคือภาคท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนครับ
ค่ะ โดยเฉพาะนะคะเรื่องของการเปิดประเทศที่เร็วกว่าที่คาดของจีน ส่งผลให้นักท่องเที่ยวจีนนะคะเดินทางเข้าไทยเพิ่มขึ้น เป็นผลดีต่อธุรกิจภาคการท่องเที่ยวและก็บริการที่เกี่ยวข้องด้วย และก็ทำให้การบริโภคมีแนวโน้มขยายตัวได้อย่างต่อเนื่อง สวนทางกับแนวโน้มส่งออกสินค้าของไทยที่ไม่สดใส เรื่องนี้เราพูดกันหลายครั้งนะคุณก้องเนอะเรื่องการส่งออกของไทยปีนี้ค่อนข้างน่ากลัว
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย
อืม
ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ ซึ่งยังต้องเผชิญแรงกดดันนะคะ เพิ่มเติมจากการจัดเก็บภาษีนำเข้าใหม่ของประเทศคู่ค้าที่สำคัญอย่างเช่นยุโรปแล้วก็อินเดียนะคะ ส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี สองพัน สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลง แต่ก็ยังอยู่สูงกว่ากรอบเป้าหมายเงินเฟ้อของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ขณะที่ค่าเงินบาทค่ะ ก็มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่อง อันนี้แหละค่ะกระทบผู้ส่งออกแน่นอนนะคะ
ครับ
สู่ระดับที่ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถึง สามสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ ณ สิ้นปีก็เป็นผลมาจากการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ได้รับอานิสงส์จากการที่จีนเปิดประเทศเนี่ยแหละค่ะ
คือ